ไปถามคำถามคนแปลกหน้ากันนะคะ น้อง พี่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้
สามข้อ
ได้
แต่ถ้ากดน้องได้กดติดตามพี่ไว้ไหม ถ้ากดติดตามไว้
กดติดตาม
พี่จะให้ลดเหลือสองข้อ
กดติดตาม
เริ่ม หนึ่งชอบใครใน Roblox ที่สุดสองคน
ชอบป้าแดง Roblox แล้วก็มะม่วงสายลับ
ข้อที่สองข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อที่สองรอ
ก็ต้องคิดว่า
ข้อที่สองคือ มีคำถามให้เลือกสองอันนะหนึ่งไปซื้อมาม่าสองเอาและคูณ
เอา ไปซื้อมาม่า
โอเค น้องบอกไปซื้อมาม่านะคะตัดไปตอนเราซื้อมาม่าเลยนะ ขอต่อ EP 2นะ